สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ฝั่งไลฟ์รอสักครู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณเก๋ชลดาค่ะหุ้นส่วนของ
ค่ะ
Phoenix นะคะ แล้วก็หนึ่งในหุ้นส่วน
ค่ะ
แล้วก็พี่แจ็ค Phoenix นะคะ
อันนี้เจ้าของหลักค่ะ
ค่ะ ก็คุณเก๋ชลดาก็เป็นหุ้นส่วนมาได้ หก ปีกว่าแล้วนะคะ
ค่ะ
อายุเท่ากันเนาะ
ใช่
เท่ากัน ทีนี้พี่แจ็คจะบอก
พี่แจ็คเป็นน้องเดือนด้วยจริงๆเรียกพี่แจ็คก็พี่แจ็คจริงๆเราต้องเรียกน้องแจ็คนะแจ็คเป็นน้องเดือนค่ะ
น้องอ่าเพราะว่าน้องเดือน ทีเนี้ยตัวแจ็คเองอะค่ะทำธุรกิจด้านผมนะคะส่วนตัวถ้าทำผมเป็นหลักตั้งแต่เป็นครอบครัวมาตั้งแต่น้องเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวเป็นช่างทำผม
ค่ะ
แล้วส่วนตัวแล้วอะแจ็คเองเวลาจะทำอะไรแจ็คจะวางแผนแจ็คจะบอกคุณเก๋ว่าแจ็คก็วางแผนน้องชาย
ค่ะ
น้องสาวแล้วก็น้องชาย เรียนคนละสถาบัน
อ่า
ไปเรียนแยกกันไปแล้วก็ตัวแจ็คทุกคนเรียนไปเลย เรียนทำผมแล้วก็เรียนด้านหนังสือด้วย
ค่ะ
ว่าใครจะเลือกชอบผมหรือเลือกด้านบริหาร
ค่ะ
สุดท้ายก็ผมหมดเลยนะคะ ก็มาประกอบอาชีพทำผม
ครอบครัวเส้นผมจริง
ใช่นะคะ น้องสาวก็จบทำผมอยู่แถวสยามนี่แหละ น้องชายก็จบอยู่
ๆค่ะ
Discovery Toni and Guy น้องอีกคนหนึ่งจบประตูน้ำจบร้านเสริมสวย
อ่า ก็เรียกว่าทุกคนเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมจริงๆ
เส้นผมโดยตรง
เชื่อใจได้ให้นึกถึงเรื่องผมผมเนี่ยให้นึกถึง
ค่ะ
Phoenix นะ
แจ็คอยู่สยามมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปี ตอนแจ็คมาอยู่ตอนนั้น
ค่ะ
ยี่สิบไปสิบแปด สิบเก้า สิบเก้า
คุยเรื่องทำงานเร็วมากเก่งมาก
สิบอ่าสิบเก้าเพราะแจ็คเรียนด้วยไงคะ แจ็คเรียนมหาลัยด้วย
ค่ะ
แล้วก็แจ็คเรียนตอนค่ำเรียนที่สวนดุสิตนะคะ
อ่า กลางวันทำงานตัดผมกลางคืนไปเรียนหนังสือ
ถ้า ใช่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงาน แล้วก็มาเปิดร้านก่อนที่จะมาเปิดที่นี่นะคะ
ค่ะ
ร้านแจ็คอะอยู่ตรงหน้าพารากอนมีทั้งหมด สาม ชั้นพนักงานทั้งหมด
ค่ะ
สี่สิบ กว่าคน ลูกค้าเต็ม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุก็ ยี่สิบ ปลายๆ
เฮ้ย
แล้วก็แจ็คเองอ่ะ
ยี่สิบปลายๆมีร้านของตัวเองแล้วว่า
ตอนนั้นมันจะมีร้านชิคขับที่อยู่ข้างล่าง
อาเกจำได้
เออ นั่นแหละเขาก็แล้วก็จะมีกระแสของเขาก็จะเป็นพวกแบบว่าหัวแหลมๆกันอะไรกันอ่ะ
ค่ะ
แต่ของพี่แจ็คจะเป็นแนวแบบ
อ่า ทำ
นักศึกษาแล้วก็เป็นพวกดารา
อ่า สวยผมสุขภาพดี
ศิลปิน ใช่ แล้วก็พวกศิลปินดาราที่มาตัดผมต้องการเปลี่ยนลุคหรือไม่งั้นก็คอนกับละคร
อ่า
อ่าในช่วงที่แจ็คอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วดาราตรงเนี้ยดาราผู้ชายอ่ะตัดผมต้องอย่างเงี้ยต้องให้พี่แจ็คมารักษาระดับเท่าเดิม
อ่า
อย่ายาวอย่าสั้นไปกว่าเดิม
ต้องต้องคีปลุกเอาไว้อ่า
ต้องคีปลุคไว้ต้องแบบว่าให้มันคอนกับละครให้มันต่อกัน
อ่า
นะคะ
ไลฟ์กี่คนแล้วคะ เก้าสิบหกคนแล้วค่ะ เก้าสิบหกโอ้โห
ค่ะ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
อ่าเร็วๆเลยนะคะ แชร์กันเลยนะคะ
คนมาดูคนมาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ
นานๆทีเดี๋ยวแบบจะมีเวลาว่างตรงกับพี่แจ๊คแล้วเกี่ยวกับ
ใช่นะคะ
เดี๋ยวนี้เก๋ก็ไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพด้วยตั้งแต่ไม่ตั้งแต่โควิดมา
โควิดแจ็คตามตลอด พี่แจ็คเป็นแฟนคลับคุณเก๋นะคะใน YouTube นะคะเขา
ขอบคุณค่ะ ชลดา Channel นะ
ชาเออชลดา Channel นะคะ
ค่ะ
ปั่นจักรยานออกกำลังกายสารพัดที่เขามีนะคะ แล้วเราก็เป็นแฟนคลับใน YouTube เขา
ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่แจ็คเองก็ทำผมอยู่ที่นี่นะคะ ประมาณยี่สิบ
ค่ะ
กว่าปีแล้วเนาะ ตอนนี้ สี่สิบสาม
โอ้
อีก สอง เดือนก็จะ สี่สิบสี่ แล้ว
เก่งมาก
นะคะ ยี่สิบ กว่าปีที่อยู่ในตรงสยามสแควร์ และทำงาน
ค่ะ
เจ็ด วันไม่ไปไหนนอกจากจะไปต่างประเทศ
ไม่ ไม่ป่วยไม่ลาไม่เคยสาย
ไม่ป่วย
นี่เจ้าของร้านนะ ไม่เคยลา ไม่เคยสาย ไม่เคยขาด
ออกร้านคนสุดท้าย นี่คือสิ่งที่พี่แจ็คทุ่มเทสุดๆกับ Phoenix นะคะ
ค่ะ
มาก็มาพร้อมพนักงานทุกคน มาพร้อมทุกคนแล้วก็เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆ
อ่า
แล้วเลิกงานก็คนสุดท้าย
อืม
นะคะ แล้วพี่แจ็คมาทำงานเนี่ย ไม่เคยไม่ป่วยอ่ะ เป็นอะไรไม่รู้คุณเก๋จะไม่มีโรคอ่ะ
โชคดีเนี่ยไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐไม่จริงหรอกทีมงานบอกว่าเวลาพี่แจ็คเหนื่อยไม่สบายนะเขาอดทนเวลาไลฟ์สดนะกินพาราเข้าไปแล้วแบบลุกขึ้นมาเต้นเออให้ให้หายให้หาย
โชคดีอ่ะ อดทน กินยาพาราแล้วก็เต้น ให้หายหายเต้นเต้นเต้น
เนี่ยทุกอย่างมันเริ่มที่ใจจริงๆมันอยู่ที่ใจ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราไม่สบายอ่ะ
อ่า อ่า
ฝืนฝืนใจกินข้าว
อ่า
เดี๋ยวก็กลับมา การที่เรานอนแล้วมันจะโทรมไปโทรมไปถ้าเป็นหวัด
ยิ่งซึม
คือเราไม่ได้จะไม่ได้เป็นมะเร็งไม่ได้เป็นอะไร
จริงค่ะจริง ไม่มีโรคร้าย
โชคดีมากไม่มีโรคร้ายอะไรเลย เพียงแต่อย่างเดียวคือเป็นหวัดเป็นอะไรยิ่งตอนนี้ยิ่งไม่เป็นอะไรเลยเพราะใส่หน้ากาก
เออจริง
อ่าต้องดูแลตัวเอง
หมอยังบอกเลยว่าตั้งแต่มีใส่ทุกคนใส่แมสอะค่ะ
โรงพยาบาลมีรายได้ลด
คน เออยาง่ายๆอะค่ะยาแก้ไข้แก้หวัดยาแก้แพ้ไม่มีใครซื้อ
ใช่ เพราะว่าเขาขายร้านขายยาก็ขายยาลำบาก โรงพยาบาลก็คนไข้ลด
จริงๆหารู้ไหมเลยนะว่าจริงๆเชื้อโรคมันอยู่ในอากาศตั้งนานมากแล้วคือเราแค่เราจำกัดอากาศนั่นเองเราก็จะแข็งแรงแล้วอะ
ใช่นะคะ
เออ
วันนี้นะคะทาง Phoenix ของเรามี เจ็ด สาขาที่นี่คือ Phoenix สยามซาลอน
ค่ะ อ่า
นะคะ ที่ สอง ก็คือ Phoenix at One อันนี้ออกจะเป็น luxury นะคะ
อ่าตรงข้ามเองตึกสยามสแควร์วันค่ะ
ที่อันนี้จะเป็น luxury นิดนึงสำหรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ
ค่ะ แขกบ้านแขกเมือง
คือเป็นลักษณะลูกค้าที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่นิดนึง ที่นี่ออกจะเป็นเด็กๆ
ค่ะ
แบบเย้ยวเย้ยวเย้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่น อันนี้แบบวัยรุ่นวัยรุ่นตอนปลายละนะคะ
อ่า
ต้องไปทำงานวัยรุ่นตอนปลายอยู่ที่นี่ Phoenix at One
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็อยู่สาขาที่
สาขาที่สาม
สาม อยู่ V V by Phoenix อนุสาวรีย์ชัยอันนี้
อาอนุสาวรีย์ชัย
สำหรับคนวัยทำงานนะคะทำงานทั่วไป สองร้อยห้าสิบ บาท
เวลาเวลาไม่เยอะเข้ามาที่ตัดผมมาเรื่องต้องรีบไปทำงานต่อ
เวลา ตัดผมตัดผมทำงานต่อ สองร้อยห้าสิบ
อ่า
ที่อนุสาวรีย์ชัย
อ่า ค่ะ
แล้วก็ที่งามวงวานนะคะก็
งามวงวาน
สองร้อยห้าสิบ
สาขาที่สี่สาขาที่ห้า
นะคะ แล้วก็ที่ ห้า ก็จะเป็นที่นี่นะคะ ที่นี่สามย่านมิตรทาวน์
อ่าตรงนี้เอง
ที่นี่ก็จะเป็นพวกนักศึกษาพวกวัยทำงานเช่นกัน
ค่ะ
แล้วก็คนแน่นนะคะ ที่นั่นก็จะเป็นแบบ คนมาทั้งวันทั้งคืนมันเป็นห้างเหมือนกันนะ
ใช่จะบอกว่า
คนมากินอาหาร
คือฟีนิกซ์ใส่ใจทุกอย่างไม่ต้องห่วงนะคะเรามีรักษาระยะปลอดภัยกาดธีรวัตรแอลกอฮอล์ฉีดสเปรย์ล้างพื้น
ค่ะ
เช็ดพื้นไม่ต้องห่วงนะคะช่างที่นี่
face shield ทุกอย่างหมด เลิกงานปิดร้านทุกคืนเราเราพ่นสเปรย์นะ
นี่คือขอโทษนะที่เราใส่เนี่ยเพราะว่าเราเราไลฟ์สดเราก็เลยไม่อยากจะพูดแต่มันเสียงมันก้องจริงๆทุกคนใส่แมสหมด
อ่า และสาขาที่ หกก็คือสเปลรังสิตเปิดมาเจ็ด
หกสาขาที่หก ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
ลูกค้าแน่นทุกโต๊ะ
อ่า
สเปลรังสิตไม่ว่างนะ แล้วก็ช่างเยอะมาก
ใช่ใช่
และสาขาที่แปดเจ็ดนะคะเจ็ดคือเมย่าเชียงใหม่
ช่าง เจ็ด อ่าเชียงใหม่เราก็มี
อ่า นะคะ เจ้าของห้างอ่ะเขารู้จักกับคุณเก๋นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณเก๋ออกไปเปิดตัวเมย่าเลยก็ไม่รู้ตอนนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วเขาก็มาตัดผมกับแจ็ค หลังจากนั้นก็มาสนิทคุณสุวิทย์นะคะคุณสุวิทย์คุณสุวัฒน์อ่ะเขาคุณเก๋ไปงานเปิดตัวที่เมย่าเชียงใหม่
อ๋อเป็นลูกค้ากันอ่า ค่ะ ใช่ใช่
แต่เนี้ยเลิกความที่เขาเห็นแล้วเขาก็จะมาตัดผมมากลายเป็นว่าเขามาสนิทกับแจ็ค
ไปเกิดชวนไปเปิดร้านเลย
แล้วเขาอ่าก็เลยชวนไปเปิดร้าน
อ่
แล้วเรื่องของเรื่องมันเป็นมาแบบนี้
อาสุวัตอาสุวัต
อ่าอ่าใช่ใช่
เอส เอฟเอส เอฟ
เอส เอฟ Cinema นะคะเจ้าของ
ค่ะ อ่าแล้วสาขาที่เจ็ด
เจ็ดก็อยู่นะค่ะก็เมย่าไงเจ็ด
อ่าสาขาที่เจ็ดอยู่ที่เชียงใหม่
ที่หกเมื่อกี้ก็ที่สเปลรังสิตเรียบร้อยนะคะ
อ่าเจ็ดสาขา
แต่วันนี้นะคะทุกสาขานะคะของเรานะคะลูกค้าเยอะแล้วแต่เราหนึ่งเราต้องการช่าง
ค่ะ ค่ะ อ่า
ร่วมงานก็คือช่างอ่ะคนไหนที่ว่างงาน
อ่า
ไม่มีงานทำ
อยากหาอาชีพ
อยากหาอาชีพหรืออยากจะมาเสริมมาหาเราเลย
ตอนนี้เราเปิดรับสมัครนะคะช่างสระผมช่างสระไดร์นะคะหรือว่าช่างไดผมหรือว่าแม้กระทั่งคนทำสีเนี่ยคือทุกตำแหน่งของการช่างคือ
อืม
ตอนนี้ต้องบอกว่าเราต้องการบุคลากรนี่ส่วนกระแสมากเลยนะบริษัทอื่นเขา
ใช่
lay off คนไล่ออกไล่ออกเชิญออกนี่ไม่ค่ะเราเราสมัครเพิ่ม
แล้วก็วันนั้นเพิ่งจะมีแฮร์แฮร์อะไรนะพี่แม่แฮร์แฮร์เวอร์มาให้มาสัมภาษณ์มาขอสัมภาษณ์พี่แจ็คว่า
อ่า ค่ะ
อยากทราบอะร้านอื่นไม่มีแขกเลยในห้างไหนเนี่ยก็ไม่มีแต่ทำไมพี่แจ็คมีฟีนิกซ์มีเข้ามาสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ อ่า
เมื่อสองอาทิตย์ละ นะคะ
ใจอะใจเจ้าของนะ
เราคิดว่าอย่างนี้นะคะเทคนิคนิดนึงก่อนที่เราจะให้โปรโมชั่นนะคะ
ทุ่มเท ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะคุณเก๋
ค่ะ
คือเราอะไปกินอาหารร้านอาหารไม่อร่อยเราก็ไม่อยากไป
ค่ะ อืม
สกปรกไม่อร่อยเราก็ไม่เข้า
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าร้านนี้ ทุกอย่างโอเคหมดในไม่ว่าเป็นบรรยากาศการบริการความสะอาดทุกอย่างอร่อยทุกอย่างมันพร้อมอ่ะ รถเต็มแล้วก็ทำไมทุกคนต้องไปรอคิวเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องเน้นโฆษณาอะไรมาก
อืม หัวใจบริการ
เน้นขายตรงบริการของเราอ่ะให้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้มันปากต่อปากไป แจ็ค
Word of Word of Mouth นี่สำคัญนะ
แจ็คยึดหลักนี้มาตลอดคุณเก๋
ค่ะ
อืม
อ่ะวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าอย่างที่พี่แจ๊คอุตส่าห์มาพูดขนาดนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเชิญชวนคืออย่างที่บอกในฐานะที่เก๋เป็นหุ้นส่วนเนี่ย
อ่ะ อ่า แล้วคุณเก๋ก็เลยบอกว่าพี่แจ็คคะ
ทำโปรโมชั่นเหอะ
เพราะว่า คุณเก๋บอกว่า
เดือนเดือนนี้เดือนแห่งความรักด้วยกุมภาพันธ์อยากจะให้
ใช่ คุยกันไปกันมาเข้ามาสระผมแล้วก็มาทำสีผมที่แอดวันแล้วก็ข้ามมาสระผมกันที่นี่เนาะวันก่อนทำสีผมแอดวันแล้วก็วันนี้มาสระแล้วมาหาพี่แจ็คแล้วเขาก็บอกว่าระหว่างที่เราอ่ะเราไม่มีเจตนาที่จะมานั่งไลฟ์หรืออะไรเขาบอกว่าพี่แจ็คทำเถอะโปรโมชั่นเพื่อ
อ่า นี่ไง อยากวัยรุ่นดูไฮไลท์ซะก่อน ใช่อยากให้
ช่วยเหลือ
ใช่อยากจะให้ธุรกิจกิจการนะคะแล้วที่สำคัญน้องๆทุกคนนี้จะได้แบบเหมือนมีงานทำว่าไม่ว่างตลอดเวลาเข้าใจไหมจะได้แบบ
ใช่
ทุกสาขาจะได้บอกว่าเออทุกคนเท่าเทียมกันนะคะมีช่างมีมีมีงานประจำ
อยากให้ใช่เอายังไงดีพี่แจ็คพี่แจ็คก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มที่แอดวันก่อน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นพร้อมกันหมดเลยอ่ะเด็กๆเขาไม่ทัน
อ่า
เอาทีเดียวก่อนถ้าเป็นสาขาหลักแล้วเรามีโปรโมชั่นที่ดีและถูกแล้วถ้ามัน success
อ่า
ค่อยขยายไปที่อื่น
เดี๋ยวค่อยบอกต่อ
ถูกต้องนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตอนนี้กี่คนแล้วคะแม่ค้ามีคนดูกี่คนแล้ว
แม่คะ เอาเพื่อนๆไปไหนหมดคะ
อ้าว เอาไปเขาเขาพูดนานไปเขาไม่ฟังหรอกค่ะ
อ่า
อาจจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักไม่พอนะคะเป็นปีตรุษจีนปีใหม่ของคนจีนด้วย
ค่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นอันนี้คือหมอหมอพูดเลยนะคะพวกคนดูฮวงจุ้ยที่เขาบอกว่าการตัดผมเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนแปลงลุคเนี่ยมีผลกับดวงชะตาเพราะว่าเส้นผมเนี่ยบางทีมันมีทั้งเรื่องร้ายเนี่ยก็อยู่ที่ผมนะเวลาคนโชคไม่ดีไหมคนอกหักรักคุณตัดผมจริงๆมันเหมือนกับมันเป็นความความที่พูดต่อๆกันแต่จริงๆแล้วการตัดผมหรือเปลี่ยนผมแค่ทริมปลายผมหรือแบบเล็กๆอะค่ะเขาเอาเรื่องไม่ดีออกไป
อืม ถูกต้อง คือแจ็คอะตอนแรก
นี่สายมูของจริง
อ่านิสัยโม
คือตัดผมเนี่ยเอาเรื่องไม่ดีออกไปหรือบางคนถ้ามีเรื่องดีๆนะพอตัดผมปั๊บก็คือเหมือนกับการเริ่มต้นเชื่อมเริ่มต้นใหม่
แต่ถ้าถาม ใช่นะคะ
เริ่มต้นใหม่
คือพี่จะบอกว่าส่วนตัวแจ็คนะคะ
ค่ะ
เวลาถ้าแจ็คเสียใจหรือเศร้าหรือว่าช่วงอาทิตย์เนี้ยมีแต่เรื่องไม่ค่อยดีอะแจ็คลืมออกไปนิดนึง
อ่า เห็นไหม
แต่แจ็คไม่ได้พูดนะเพราะว่าไม่อยากจะพูดเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาอะ
ไม่เชื่อไม่ลบหลู่เห็นปะ หาว่าเราไสยศาสตร์
เราไสยศาสตร์เราเป็นบ้าเราไม่พูดแต่เราเชื่อของเราคนเดียว
เออ ไม่จริงเก๋ก็มีความเชื่อนะคะตัดผมตัดแล้วโชคดีกับสอง refresh ก็คือเหมือนให้ตัวเอง recharge แบตเตอรี่การทำสีผมเนี่ยไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวจากเกลื่อนกับขายเคมีนะคือไหนๆคุณต้องทำอยู่แล้วเก๋ก็เลยแค่แนะนำว่าในเรามีที่ที่ดีเสนอให้คุณการเปลี่ยนสีผมเนี่ยเหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่มันเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้านึกออกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะวันนี้เท่านั้นเลยคนที่มาดูไลฟ์ตอนนี้นะคะอยากจะบอกให้เตรียมตัวแคปให้ทันเพราะแอดมินเราก็ไหวไม่แพ้กัน
เชื่อพี่ อืม อืม ค่ะ แคปตอนไหนแคปตอนไหนแคปตอนนี้
ตอนที่เราพูดเราไลฟ์เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์พอเก๋เริ่มพูดโปรโมชั่นที่เราจะให้วันนี้เรามีของขวัญพิเศษ
ตอนนี้เลยนะ อืม
พูดง่ายๆเลยแจกอั่งเปานะคะคือใครเนี่ยระหว่างที่เราพูดกันเรื่องอั่งเปาหรือว่าเราแจกอะไรให้นะคะแคปหน้าจอตรงนั้นแล้วปั๊บเนี่ย เรียกว่า ดี เอ็ม มา confirm เรานะคะที่ inbox ของเราเนี่ยนะคะเนี่ยใน Facebook Live ที่เรากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะคะ
อืม
คุณสามารถรับตรงนั้นเนี่ยคือเป็นคูปองส่วนลดพิเศษ
ถูกต้อง
วันนี้เราแจกกันทั้งหมดนะคะอย่างละยี่สิบเอางี้เลยค่ะ ลบทุกการคือเราไม่มีการคิดมาแล้วหรือเราไม่มีการเตรียมให้กันสดๆ
อ่ะ
ตอนนี้นะคะสระไดร์ตัดเก๋แจก gift voucher นะคะแทนเงินสดนะคะสองร้อยบาทสองร้อยบาทฟังนะคะเก๋ทำเรื่องนี้สองร้อยบาทแคปเลยค่ะแคปเลย
แคปเลยใช่ไหม
ขอแค่ยี่สิบท่านเอาสองร้อยบาท
ตอนนี้ Phoenix at ONE มีกี่ราคา
ตอนนี้เรามีสองราคานะคะ
ตอนนี้เรามีสองราคาคือราคาห้าร้อยบาทสำหรับตำแหน่งสไตลิสต์แล้วก็ตำแหน่งครีเอทีฟ
อ่า อ่า จ้า ช่างโปรช่างช่างครีเอทีฟหนึ่งพันเพราะฉะนั้นเนี่ย
หนึ่งพันบาท สองร้อยบาทไปส่วนลดเลย
ทันทีเลยสองร้อย สองร้อยบาทแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอจะต้องตัดจะต้องสระหรือจะค่าไดร์ผมเราก็ลดให้สองร้อยบาทตอนนี้แคปหน้าจอมาก่อนยี่สิบนะคะยี่สิบท่านอ่ะที่แคปเสร็จแล้วปั๊บ
อืม
ดี เอ็ม มาเลยค่ะว่า confirm นะคะเราจะติดต่อกลับไปจากที่คุณติดต่อเรามา
ใช่แคปมาปุ๊บเป็นส่วนลด
อ่าแคปเอาไว้แคปเอาไว้นะคะแล้วมา
นะคะ
confirm ใน ดี เอ็ม ของเรานะคะคือ inbox มาบอกเรา
สระไดร์เท่าไหร่คุณแก๋
สระไดสามร้อยห้าสิบ
ลด
ลดไปเลยสองร้อย
เหลือสองร้อยเอง
ไม่ลดไปเลยสองร้อยเหลือร้อยห้าสิบ
อ้าวเหรอ
เออร้อยห้าสิบไปเลยมาเลย
อ่ะ อ่าฉันให้
สระไดสามร้อยห้าสิบลดสองร้อยร้อยห้าสิบมาเลยค่ะมาเลยมาเลย
นะคะ ลดทุกอย่างสองร้อยจะได้แบบเนี่ยคือที่แคปไปมีค่า
สองร้อยบาท ขอยี่สิบคนเท่านั้นยี่สิบคนตอนนี้นะคะแอดมินค่ะดูก่อนเร็วดูก่อนเร็วนะคะน้องปลาคะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
แคปมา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 อ่ะ
แคปเลย
ยี่สิบรางวัลแค่ยี่สิบแล้วต้องหยุดเลยนะคะเอ๊ะทำไมเก๋แม่ค้าขนาดนี้
น้อยไปน้อยไปในฐานะเดี๋ยวนะนะพี่แจ๊คอยู่สยามมานานยี่สิบมันน้อยไปบางคนอ่ะใช่เพราะว่าลูกค้ามันเยอะมาก
ยี่สิบอ่ะพี่แจ็คอ่ะ ค่ะ น้อยไปอีกเหรอ จริงเหรอให้เท่าไหร่ดีอ่ะ
ใช่ อ่าแต่เราต้องสักให้ให้ให้สักห้าสิบรางวัลแต่
ห้าสิบรางวัล
แต่มีต้องมีระยะเวลากำหนดในการเอามาใช้
อ่า ถูกต้องเราพูดแบบนี้เก๋บอกแล้วเดือนตรุษจีนภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
ใช่อ๋อกุมภาสิ้นเดือนนี้อ่ะ
เดือนนี้สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนนี้
อ่ะ ทุกอย่างสระไดร์สามร้อยห้าสิบคุณแคปคุณโชว์เลยหน้าเคาน์เตอร์เหลือร้อยห้าสิบ
อ่า เออ
ตัดผมห้าร้อยเหลือสามร้อยถ้วน
เหลือสามร้อย ตัดผมหนึ่งพันเหลือแปดร้อย
จะบอกว่าช่างที่นี่พี่ควบคุมคุณภาพด้วยตัวเอง
ค่ะ
การตัดผมต่างๆนะคะ
ค่ะ
การตัดผมต่างๆเนี่ยทุกอย่างเป็นมาตรฐานของ Phoenix นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่านึกอยากจะตัดตรงไหนหรือยังไงนะคะ ต้องมีการ train หนักมากกว่าจะขึ้นช่าง
อ่าเก๋เชื่อ
ทุกคนนะคะในนี้นะคะพี่แจ็คเชื่อมั่นว่าคนไทยเกือบทั้งประเทศเห็นว่าพี่แจ็คมีการ train จริง ๆ
ค่ะ
เด็กช่างคนไหนคนนั้นคนนี้มาก็คุณจะเก่งมาจากไหนก็ตาม แต่ต้องมาเอาระบบเราไปด้วย
อ่า
นะคะ ไว้ใจเรานะคะ
อ่ะแคปหน้าจอมาค่ะระหว่างที่เราคุยกันนี้นะคะห้าสิบรางวัลนะคะห้าสิบรางวัลห้าสิบท่านเท่านั้นนะคะภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลดทันทีสองร้อยบาทยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะคะเมื่อกี้เราแจกไปแล้วห้าสิบใช่ไหมเกมีเรื่องที่เก๋จะแบบอยากเชิญชวนมากๆเลยคือการทำสีผมมาก
อ่าอ่าทำสีอ่ะ
คือมันเป็นเทรนด์มากๆไม่พอนะคะคืออย่างที่บอกแล้วนะคะว่าหนึ่งเราใช้คุณภาพของเนี่ยอย่างบอกเกรดญี่ปุ่นทุกคนรู้ว่าญี่ปุ่นเป็นคุณภาพที่แบบดีมากๆสองเวลาคนทำแบบทำสีผมเนี่ยจะต้องมาฟอกเฟอร์โทษนะคะนี่เก๋เพิ่งฟอกผมมาอาทิตย์ที่แล้ว
อ่าใช่
ไม่มีสะดุ้งไดแล้วไม่มีเละอ่ะดูก่อนอันนี้เก๋ไม่ได้โฆษณามั่วๆคือ
เห็นไหมน้องแม็กเห็นไหม
ลงกับผมเก๋เองนะคะอันนี้คือการคือช่างฟอกสีของเราเนี่ยคือเราก็ใช้แต่ของที่ดีไม่ใช่ว่าเฮ้ยแบบพี่เก๋มาแจกถูกๆไม่นะคะเพราะฉะนั้นนี่ค่ะเคมีขอยี่สิบได้ไหมพอไหม
อืม อ่า
ยี่สิบนะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบรางวัล
ยี่สิบรางวัล
ยี่สิบรางวัล ระหว่างที่เก๋พูดแบบนี้นะคะทำสีผมทุกสีเราไม่มีการงกบางร้านแบบว่าอยากให้ทำสีผมแต่ก็จะมีแต่สีประหลาดประหลาด
อืม
ชมพูฟ้าเขียวเหลืองสองไม้สีทุกอนันต์คือเรียกว่าไม่มีจำกัดทุกสีของเรา
ใช่ลดลดยี่
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาททันทีเอาไปแทนเงินสดห้าร้อยบาท
อ่าอ่าอ่าแคปไปไปห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะคะเราแจกแค่ยี่สิบท่านเท่านั้นยี่สิบท่าน
ถูกต้องค่ะแอดวันนะคะ
แคปหน้าจอมาเราที่ทำท่าทำนี้
ที่สาขา Phoenix at One ในการเดินทางสบายมาก
สยามสแควร์วันชั้นสามกดลิฟต์ไปเลยตึ้งเดียวออกรถไฟฟ้ามาก็ถึงเออ
ตรงข้ามพารากอนนะคะ ตรงข้ามพารากอน บี ที เอส สยามไม่ต้องไปไหนเดินตรงเข้ามาเลยนะคะ
อ่า เดี๋ยวเราจะคุยกันไปเรื่อยนะคะห้าร้อยบาทนะคะภายในสิ้นเดือนนี้
แคปด่วนนะคะแคปด่วน
แคปหน้าจอแล้วส่ง ดี เอ็ม มา confirm เรานะคะยี่สิบท่านเท่านั้นนะคะ
ใช่ เช็คเชื่อว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไลฟ์นี้นะมีคนดูเยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปักหมุดในเพจด้วย
ค่ะ ปักหมุดเลยปักหมุด
ปักหมุดทุกที่เลยนะคะแจ็คว่าคนต้องดูหลายแสนนะคะ
ปักหมุดปักหมุด คิดดูวันนี้เราจะได้เพื่อนใหม่มาเจอเราใครที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้วนะแคปแล้วก็ถือเป็นกำไรหรือเดี๋ยวใครเป็นลูกค้าใหม่ก็ถือว่ามันมีเพื่อนบ้านใหม่มาหาเรา
ใช่
ห้าสิบรางวัลเมื่อกี้นะคะสองร้อยบาทเก๋ให้แจกเงินสดเลยพูดง่ายๆเก๋เอาเงินสดมาแจกสองร้อยบาทลดไปเลยห้าสิบท่านห้าสิบท่าน
อ่ะ จัดไป
ห้าร้อยบาทอีกยี่สิบท่านห้าร้อยบาทยี่สิบท่านตอนนี้เราจะมีลูกค้าหรือคนที่มาเป็นครอบครัวเราใหม่เจ็ดสิบคน
อ่ะ สำหรับทำสี สำหรับทำสีแต่สีนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวขอขอออกตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าลดราคาแล้วได้โปรโมชั่นแล้วคุณนึกจะบวกราคาเพิ่มหรือเปล่า คุณจะไม่เรามี standard price
ไม่ ราคา ท้องตลาดของเรา
standard price ของเราก็คือว่าราคาเรามีป้ายอยู่ในร้าน
ใช่ หน้าร้านมีเมนูมาดูเลยค่ะคือเราไม่มีการบวกก่อน
ไม่มีการบวกไม่มีการเพิ่ม ไม่มีการแบบ
อ่า
ไม่มีการมุบมิบอะไม่ไม่หมกเม็ดนะคะ
ไม่เมไม่หมกเม็ดไม่หมกเม็ด
ทุกอย่าง ทุกอย่างตรงหมดมาตรฐานของ Phoenix นะคะ ไว้ใจพี่ได้
ตอนนี้รู้สึกช่างของเรานะคะแม่แอดมินของเราไม่ใช่ช่าง
<laughs> ช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะ
แบ็กกับปาเนี่ยโทษนะคะ นิ้วจะล็อก
inbox นะคะ
นิ้วจะล็อกแล้ว inbox แคปมารัวๆเลยครับมารัวๆเดี๋ยวแจกสองร้อยกับห้าร้อยบาทเลยแจกกันสด
จอง เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรดูที่หัวเพจเลยค่ะ ศูนย์สอง
ๆค่ะ
สองห้าสอง สองห้าสองสี่ หรือว่ายังไง inbox มานะคะ เราจะบอกทางให้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณรู้จักพารากอน รู้จัก บี ที เอส สยาม คุณก็เห็นร้านเราอยู่แล้ว
เราอยู่บนตึกสยามสแควร์วันชั้นสาม
เราเปิดมาหกปีกว่าแล้วนะ
ใช่แป๊บเดียวมากๆเลย
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ถือว่าเดือนแห่งความรักนะคะเรามาแจกแบบว่าความรักให้แบบทุกคนรักเส้นผมไม่พอเนี่ยถือว่าเราแจกตรุษจีนแบบอั่งเปาให้ทุกคนมามีแบบ
นะคะ
เส้นผมสวยสวยเก๋อ่า
แคปทิ้งไว้แคปทิ้งไว้ไม่เสียหายหลาย
เออทักมาเลยทักมาเลย
นะคะ จองไว้ก่อนดีกว่า
ระหว่างเรารอที่เขาตอบกันเนี่ยห้าสิบห้าสิบคนกับยี่สิบคนเนี่ยเจ็ดสิบคนแล้วนะเรามีเพื่อนใหม่
อืม ใช่แคปมาจองเลย แคปมาจองวันเวลาทำ
อ่า
แล้วเราจะได้เตรียมบุคลากรให้พร้อมต้อนรับคุณ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าเราตอนนี้เนี่ยร้านเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราทำตามนโยบายของรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักรักษาระยะปลอดภัยเก้าอี้แต่ละตัวนี้จะห่างกันประมาณเมตรสี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไว้วางใจเราได้
อืม อืม ไว้วางใจเราได้
แม่บ้านถูพื้นทั้งวันเลยแอลกอฮอล์ตอนนี้เช็ดจนลายหินจะหายแล้วสะอาดมาก
<laughs> กลางคืนนะคะ กลางคืนเราจะมีการปิดแบบว่าปิดร้านแล้วก็คลีนเลย
พี่แจ็คเนี่ยเอาเอาเรียกว่าอะไรระบบอมควันฆ่าเชื้อโรคอะมาทำความสะอาดตลอดเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
ใช่ทำทำทุกอย่างหมดนะคะ ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ
อ๋อค่ะ
ไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เราบอกแค่นี้นะคะเดี๋ยวเข้ามาแคป
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคนดูตามหลังนะคะ
นะคะอย่าลืมนะคะพบกันเร็วๆนี้นะคะทั้งเจ็ดสิบท่านนะคะเดี๋ยวจะมาเดินเล่นด้วยค่ะ
ค่ะ พบพี่แจ็คด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ